สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะต้องบอกเลยว่าทางด้านของทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติด หน้ากระดานนะครับเรียกว่ามีหุ้นหลายๆตัวถือว่าแม้ว่าภาพรวมวันนี้จะปรับตัวลดลงนะสีแดงแต่ว่าก็มีหุ้นเก็งกำไรถือว่ามีที่แบบว่าน่าสนใจนั่นคือตัวแรกนะครับสวิงแรกนั่นคือตัวของ จี พี เอส ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นสามบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ Everland นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบสาม สตางค์นะครับเพิ่มขึ้นสามสตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นะ ที เอส ไอ นะครับราคาหุ้นปิดที่ สามสิบเจ็ด สตางค์นะเพิ่มขึ้นสองสตางค์คิดเป็น ห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นั่นคือตัวของ บี ซี หรือว่าช่องสามนะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้นหกสิบ สตางค์คิดเป็น สี่จุดห้าแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสุดสวิงที่ทางด้านของทีมข่าวของ HOONINSIDE เนี่ยมีการนำเสนอตรงจุดนี้สำหรับการ ลงทุนในวันพรุ่งนี้ การลงทุนในสัปดาห์หน้านะครับนักลงทุนก็ต้องใช้เรื่องราวของกราฟนำมาประกอบในการตัดสินใจในการเล่นในการเทรดของสี่หุ้น สุดสวิงนะครับ